สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นเดินทางมาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเรามาทำอะไรที่นี่ครับเราจะมารับเหรียญกับ เอฟ ซี ของเรานะครับมาลุ้นกันนะครับว่า เอฟ ซี ท่านนี้ที่จังหวัดขอนแก่นนั้นจะมีอะไรให้กับ Siam Channel นั่นเองครับหากวันนี้มีสิ่งที่ต้องการ Siam Channel ซื้อครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านครับวันนี้คลิปนี้นะฮะ Siam Channel นั้นเดินทางมาที่นะครับโกสุมพิสัยนะฮะจังหวัดมหาสารคามก่อนที่เราจะไปรับเหรียญที่จังหวัดขอนแก่นเราก็มีกิจกรรมดีๆวันนี้เราอยู่ที่ นะครับถือว่าเป็นนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของ นะฮะอำเภอโกสุมนะครับจะมีลิงค่อนข้างที่จะมากนะฮะดูน้องๆนะครับก็นะครับรอนะฮะรอ รออาหารนะฮะมาดูกันแจกแล้วนะฮะ เริ่มแจกแล้วครับเนี่ยฮะเด็กๆเราเต็มครับ เด็กๆเต็มครับนี่คือลิงนะฮะที่อยู่โกสุมพิสัย วันนี้ Siam Channel มาแจกให้นะฮะเห็นไม่อิ่มกันก็เลยจัดให้เลยครับจัดให้เลยนะคนละลูกละลูกเลย นะครับขนเข้ามาอีกครับขนเข้ามาอีกครับ ขนเข้ามาครับขนเข้ามานะฮะทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันนะครับอย่าทะเลาะกันนะฮะอ่าน้องๆนะฮะ อ่ามามาคนละลูกละลูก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 อ่ะอ่ะอ่ะลูกอ่ะ นี่ครับนะครับมารับมารับไปรับไปรับไป นะครับมาเลยใครที่ยังไม่ได้มาเลยใครไม่ได้มา มามามาพอยังไม่พอไปสั่งมาเพิ่มนะครับเดี๋ยววันนี้เหมาเลยเหมาทั้งรถเลยนะครับ มามามาเอามาเลยน้องๆเข้ามา คนละลูกละลูกเลยนะครับ อ่าจัดไปจัดไปใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้นะครับ อ้าวอ้าวอ้าวมาเอาเอาไอ้ตัวเล็กอ๊บโอ้โหนะฮะ หมดหรือยังครับพี่หมดหรือยังครับเอาออกมาครับเอาออกมาครับ ออกมาเลยนะครับให้น้องๆเรานะครับ อ่า สนุกสนานนะครับโอ้โห ฮะน้องๆที่ยังไม่ได้มารับครับมารับมารับเลย มารับป้ายนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่ได้มากับพี่เลยเลยอ่ะ อ่านะฮะคนละลูกละลูกนะครับวันนี้เอาให้ครบ เอาให้ครบมีกี่ร้อยตัวนะฮะ จัดไป เอาไปเอาไปน้องๆเอาไปห้ามจับมือพี่ อ่ะไอตัวเล็กตัวเล็กอ่ะตัวเล็กโอ้ย เฮ้ยบายเจอกันน้องๆเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันนี่ครับรอบหน้านะ เดี๋ยวพี่จะเอาของมาฝาก บ๊ายบาย
ขอน บึงแก่นนครเหลือแสน อยากขึ้นรถเมื่อขอนแก่นแต่บ่มีแฟนไปอวดเพื่อนฝูงคือทอดจาดก้อยกี้มาคอยคุยตำมาคุง แต่ยังอยากจีบสาวกรุงให้ว่าไฟสูงกะชา
เพื่อนๆครับเรามาดูสองเหรียญนี้นะครับทำไม Siam Channel ถึงประกาศรับซื้อแล้วก็ไปรับซื้อมาจากเพื่อนๆนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อนๆของเราก็หาได้แล้วนะครับก็นำมาขายให้ Siam Channel ก็ได้เงินกันไปเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญที่เราจะพูดถึงสองเหรียญนี้ในคลิปนี้นะครับทำไมถึงมีราคาแพงกว่าปกตินะครับเพื่อนๆนะครับฟังคำบรรยายแล้วก็ดูจุดข้อสำคัญให้ดีนะครับเพื่อนๆครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญที่เราจะพูดถึงครับด้านหน้านั้นจะมีพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าเหมือนกันทั้งสองเหรียญครับฝั่งซ้ายนั้นเขียนข้อความว่านะครับภูมิพลอดุลยเดชซึ่งเป็นพระนามของพระองค์ท่านในรัชกาลที่เก้ามีคำว่ารัชกาลที่เก้าทั้งสองเหรียญครับสองเหรียญนี้มีลักษณะที่แตกต่างกันคือหนึ่งตัวหนังสือนะครับฝั่งขวานั้นจะเป็นขนาดที่เล็กและเรียวฝั่งซ้ายนั้นจะดูหนาเตอะขึ้นมานิดหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือด้านหน้านั้นนะฮะวงของเหรียญนั้นจะใหญ่กว่าเหรียญที่อยู่ฝั่งขวามือนั่นเองครับมาดูข้อมูลของเหรียญแรกกันก่อนนะครับทำไม Siam Channel ถึงซื้อจากเพื่อนๆนะครับที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเหรียญนี้เป็นลักษณะแบบไหนมีขอบเฟืองนะครับมีขอบเฟืองดูดีนะครับเป็นเหรียญแท้นะครับนี่ฮะมีขอบเฟืองนะครับนะไม่มีการผ่าตัดใดๆมานะครับเพื่อนๆครับนี่เป็นเหรียญแท้ๆนะครับที่ซื้อมาจากเพื่อนๆที่ขอนแก่นนะครับด้านหลังนั้นเป็นแบบไหนครับด้านหลังเป็นตราแผ่นดินนะครับแล้วมีข้อความว่านะครับรัฐบาลไทยอยู่ด้านบนตรงกลางบอกราคาคือห้าสิบสตางค์ด้านล่างบอกพศ คือพศสองพันห้าร้อยครับปีพศสองพันห้าร้อยนั้นต้องบอกเพื่อนๆว่ามีขบวนการผลิตนั้นออกมาหลายล้านเลยทีเดียวนะครับถือว่าหาไม่ยากนั่นเองแต่ทำไมบล็อกแบบธรรมดาแบบนี้ Siam Channel ถึงจะรับซื้อนะครับเพื่อนๆครับมีอีกบล็อกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบล็อกพิเศษนะครับเกิดเพื่อนๆไปหาเจอนะครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งนะฮะถ้าเข็มตรงนี้ชี้ลงตรงหางพอพานเมื่อไหร่นั้นจะมีราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะครับหากเพื่อนๆหาเจอก็ส่งมาประเมินราคาได้แต่ถ้าเป็นบล็อกแบบนี้ถือว่าเป็นบล็อกปกติแล้วก็หาชมได้ง่ายนั่นเองครับบล็อกธรรมดาแบบนี้แต่ Siam Channel ซื้อแพงเพราะอะไรเพื่อนๆสังเกตดูตามผมนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้เพื่อนๆแค่นะฮะจับเหรียญแล้วหมุนแบบนี้พอนะครับเห็นไหมครับนะฮะปกติแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับตราแผ่นดินนั้นจะกลับลงมาแต่เหรียญนี้นั้นนะฮะจะตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบนี้ครับหากเป็นสภาพใหม่ๆสวยๆนั้นก็จะประเมินราคาแพงนะฮะถ้าเกิดว่าตรงขึ้นทิศทางเดียวกันแบบตรงขึ้นแบบนี้เลยนะครับอาจจะเป็นหลักพันเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆหาเจอนะครับมาต่อที่เหรียญที่สองครับเหรียญที่สองเนี่ยก็ซื้อมาจากเพื่อนๆนะฮะที่ขอนแก่นเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะทำไมเหรียญนี้นะครับแบบเป็นบล็อกธรรมดานี่แหละนะครับด้านหลังเป็น นะฮะ ตราแผ่นดินแบบนี้นะครับมีคำว่ารัฐบาลไทยเหมือนกันมีตราแผ่นดินมีคำว่ายี่สิบห้าสตางค์เหมือนกันด้านล่างบอกพศคือพศสองพันห้าร้อยเหมือนกันบล็อกนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับมีอยู่สองแบบนะครับในเรื่องของเหรียญที่เล่นหากันครับก็คือนะครับมีบล็อกธรรมดาแบบนี้ก็คือเข็มตรงนี้จะชี้ลงตรงหางนะครับซึ่งจะแตกต่างจากห้าสิบสตางค์เมื่อสักครู่นี้ถ้าเป็นห้าสิบสตางค์ชี้ลงตรงนี้นั้นจะมีราคาแต่เหรียญที่มีราคาอีกบล็อกหนึ่งคือชี้ลงตรงกลางพอพานครับซึ่งกลับกันนั่นเองครับระหว่างห้าสิบสตางค์แบบธรรมดากับยี่สิบห้าสตางค์แบบธรรมดานะฮะจะกลับกันนะครับถ้าเกิดว่านะครับเพื่อนๆหาเจอตรงนี้นะครับที่ชี้ลงตรงกลางนั้นจะมีราคาแพงครับแต่เอาเถอะครับวันนี้เรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้ครับคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์แบบธรรมดาที่ผมจะพูดถึงกับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปหาเจอนะครับยินดีที่จะประเมินราคาให้ผลิตออกมาหลายล้านนะฮะต้องบอกไว้เลยแต่ว่าเพื่อนๆครับสังเกตดูให้ดีนี่คือความจริงของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยทำไมซื้อราคาแพงครับในบล็อกธรรมดาสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับพอหมุนกลับมาก็จะเป็นเหมือนกันเลยกับเหรียญห้าสิบสตางค์เมื่อสักครู่นี้นะครับคือนะครับตราแผ่นดินนั้นนะฮะจะตรงนะครับผ่านขึ้นไปทางด้านบนนะฮะคือไม่ได้กลับลงมาว่างั้นเถอะนะครับคือนะครับอ่าเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับแต่ถ้าตรงขึ้นทิศทางเดียวกันเลยนะครับตรงขึ้นแบบนี้นะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั้นสูงถึงหลักพันนะครับแล้วก็นะครับในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทที่เรารับซื้อนะครับที่เพื่อนๆถามเข้ามานะฮะนี่ก็ซื้อมาจากขอนแก่นคือนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แบบนี้เราก็ซื้อนะครับผลิตไม่น้อยนะครับผลิตมากนะฮะสูงถึงหลักสี่ล้านเลยนะครับในส่วนของนะครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับซึ่งเป็นปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นั้นมีสองแบบนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับถ้าเป็นช่อสั้นแบบนี้นะฮะราคาจะอยู่ประมาณสองร้อยนะครับถ้าเกิดว่าสภาพผ่านงานใช้แบบนี้ไม่คมๆสวยๆนะครับไม่ใหม่ๆนั่นเองครับถ้าเกิดว่าเป็นช่อยาวๆขึ้นมาราคาก็จะแตกต่างกันไปครับอีกเหรียญสิบบาทครับดูแค่พศก็ขายได้นะครับเพื่อนๆนี่ก็เอามาจากขอนแก่นเหมือนกันนะครับกับเพื่อนๆที่ขายให้เราก็คือนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญสิบบาทนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับก็ยินดีรับซื้อนะครับคือเหรียญสิบบาทถ้าสภาพผ่านงานใช้แบบนี้ก็ประมาณห้าสิบบาทไม่ผ่านงานใช้หลักร้อยแน่นอนแต่ถ้ามีเปล่งรัศมีเต็มเหรียญนั้นนะครับห้าร้อยถึงหลักพันนะฮะถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั้นนะครับสิบบาทนั้นขบวนการผลิตไม่น้อยนะครับอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญตามข้อมูลนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่เรานะครับซื้อมาจากเพื่อนๆที่ขอนแก่นนะครับเพื่อนๆครับนี่คือเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญต่างประเทศใครมีลักษณะแบบนี้ก็ยินดีประเมินราคาให้นะครับอ่าเหรียญของแอดเบิร์ดนะฮะนี่ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูอย่างนี้นะฮะนะครับนี่ฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนะครับแบบนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเนื้อทองแดงนะฮะด้านหลังเป็นแบบไหนเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครเจอก็ยินดีประเมินราคาให้นะครับนะฮะแบบนี้นะครับ อยู่ที่รศด้วยนะครับอยู่ที่ความเก่าของอ่าคศด้วยนะครับเนี่ยฮะดูที่ความเก่าของคศด้วยแล้วก็สภาพของเหรียญเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับมีเหรียญปลอมด้วยนะครับนะฮะมีเหรียญลอกเลียนแบบนี้ดูขอบนะครับนี่ฮะอันนี้คือเหรียญแท้ๆนะครับเหรียญจริงนะฮะเพื่อนๆก็สามารถส่งมาประเมินราคากับทางช่องได้นะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่ฮะดูขอบไว้นะครับดูเป็นตัวอย่างไว้นะครับนี่คือด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆแคปหน้าจอได้นะครับแบบนี้ผมก็ซื้อนะครับซื้ออยู่นะครับเหรียญต่างประเทศแบบนี้ก็เอามาจากขอนแก่นเหมือนกันนะฮะแคปด้านหน้าไว้นะครับนี่ฮะเป็นแบบนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับนี่ครับดูกันง่ายๆแคปไว้เลยนะครับเรายินดีที่จะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหาเจอนั่นเองครับถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะครับหรือจะเป็นเหรียญจีนนะฮะเหรียญต่างประเทศนั้นเรารับซื้อจำนวนมากนั่นเองครับเพื่อนๆครับใครเข้าใจแล้วนะครับว่าสองเหรียญนี้ Siam Channel ซื้อแบบไหนนะครับขอความกรุณานะครับเพื่อนๆครับนะฮะกดเก้านะครับบอกเราหน่อยนะครับว่านะครับสองเหรียญนี้เราซื้อกันแบบไหนนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับแล้วก็พบเจอเหรียญที่เราพูดคุยกันนะครับสามารถที่จะนะครับแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ครับ นี่คือช่องทางติดต่อ Siam Channel นะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้นสามช่องทางเลยทีเดียวนะครับคือฝั่งซ้ายนั้นจะเป็น คิว อาร์ Code ยิงได้เลยนะครับส่วนฝั่งขวานั้นจะเขียนคำว่าสยามสี่สี่หกหกนั้นเป็นไลน์นะครับที่สามารถตอบสดกับเพื่อนๆได้นะครับพูดคุยกับ Siam Channel ได้ครับสยามสี่สี่หกหกครับส่วนไลน์ด้านล่างสองไลน์นั้นเป็นไลน์แอดตอบกลับอัตโนมัตินะครับเกิดของท่านนั้นไม่มีราคาหรือไม่ตรงสเปคที่เราต้องการนั้นใครขออนุญาตนะครับรบกวนอาจจะไม่ได้ตอบกลับนั่นเองอยากได้ข้อมูลของเหรียญหรืออยากพูดคุยกันไปที่สยามสี่สี่หกหกครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเรานะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆนั้นพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับขอความกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้สักนิดหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ